กลางนะครับ ครับผมก็ส่วนของเทศบาลก็คงจะมีนำเรียนแค่นี้ก่อนครับ ขอบคุณครับ
คำถามช่วงท้ายท้ายการเสวนานะครับและคำถามหนึ่งซึ่งผมคิดว่า เป็นคำถามที่สำคัญนะฮะ ผมอยากทราบเกี่ยวกับมุมมอง ว่าเราจะพัฒนาพิพิธภัณฑ์แม่สะเรียงให้เกิด ความยั่งยืนอย่างไรนะครับซึ่งอาจจะขออนุญาตเวียนทาง ทางซ้ายผมมาก่อนก็ได้นะทางท่านปลัดมาแล้วก็ท่านอาจารย์พันธ์จะเป็นท่านสุดท้ายนะครับขอเป็น ประโยค สั้นๆนะฮะเกี่ยวกับข้อเสนอแนะนะฮะว่าถ้าเราจะพัฒนาให้เกิดความยั่งยืนนะครับ มีควรที่จะมีแนวทางอย่างไรนะครับขอเรียนเชิญครับ
ครับ สำหรับในการ ครับ สำหรับจะทำให้เกิดความยั่งยืนนั้นนะครับ ผมว่า มันเป็นเรื่องของอ่า เขาเรียกว่าคณะทำงานแล้วครับ ถ้าเรา ผลักดันเองมันไปไม่ไกลครับ ไม่ต้องหลายภาคส่วนนะครับร่วมกันนะครับเสนอไอเดีย แล้วก็ มีการประชุมกัน เรื่อยๆครับว่าเราจะ เราจะเดินหน้าไปยังไงนะครับให้มั่นคงและก็ไปด้วยไกลครับไม่ใช่ว่ามาจุดประเด็นในวันนี้นะครับได้อีกประมาณเราได้ ห้องจัดแสดงมา ไม่กี่ไม่กี่ปีก็เงียบเหมือนเดิมนะครับมันจะต้องมีการส่งผ่านส่งต่อนะแล้วก็มีการขับเคลื่อนเป็นรูปธรรมนะครับอาจจะต้อง ใช้ ในส่วนของน้องๆนะครับอันนี้คือการลงทุนที่ยั่งยืนที่สุดนะครับก็คือการนำเยาวชนเนี่ย น้องๆรุ่นใหม่นะครับเรา มีข้อจำกัดในเรื่องของอายุ เหมือนกันทุกคนครับแถวหน้านะครับที่นั่งอยู่เนี่ยนะครับสักวันก็ จะล้มหายตายจากไปแล้วก็จะมีแถวใหม่ขึ้นมาตะมาเติมนะครับรุ่นต่อๆไปก็จะมาเติมนะครับ ถ้าเราไม่ พูดกันตั้งแต่วันนี้ให้เป็นวาระของอำเภอนะครับ สักวันมันก็จะหายไปแล้วก็จะมาฟื้นฟูใหม่นะครับกว่าจะจุดติดนะครับมันนานแต่ถ้าจุดติดแล้วนะครับผมเชื่อว่ามันสตาร์ทแล้วมันไปได้ของมันนะครับ ก็อยากฝากในเรื่องของคณะทำงานนะครับเดี๋ยว ตอนตอนนี้ผมก็ได้ร่างไว้แล้วนะครับเดี๋ยวจะ เสนอให้ท่านนายอำเภออีกทีหนึ่งแล้วก็มานั่งคุยกันนะครับเพื่อให้ มันมีต่อเนื่องนะครับและ ต่อไปในอนาคตขอบคุณครับ
ครับผมส่วนตัวเน็ตก็ เหมือนเดิมเพราะในฐานะเออผู้ประกอบการก็ นอกจาก จากจะคิดว่าไอ้ส่วนตัวพิพิธภัณฑ์แม่สะเรียงเนี่ยเป็นแลนด์มาร์คหลักอยู่แล้ว ซึ่ง การที่จะ ทำให้ต่อเนื่องนะครับก็ต้อง เอ่อฝากถึงหลายๆภาคส่วนเข้ามาร่วมกับกิจกรรม ให้มีการ เอ่อมีการจัดกิจกรรมเรื่อยๆแล้วก็ประชาสัมพันธ์ให้นักท่องเที่ยวได้เข้ามาร่วมด้วยฮะแล้วก็ พอพอจากนั้นเสร็จสองอย่างเนี่ยมันรวมกันแล้วก็มันก็ คิดว่าน่าจะทำให้พิพิธภัณฑ์แห่งนี้กลับมามีชีวิตเหมือนเดิมได้ ครับถ้าเป็นอย่างนั้นได้ก็ น่าจะ ดีขึ้นเรื่อยๆครับผม
ขอเชิญอาจารย์สิทธิชัยครับ
ครับก็คิดว่าถ้าพูดถึงประเด็น ว่าจะทำยังไงให้พิพิธภัณฑ์นี้มีความยั่งยืนนะครับ ก็คิดว่าคือการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน ว่าเมื่อผมได้รับหนังสือจากเทศบาลเมืองโยมใต้เนี่ย แล้วก็ทางเจ้าที่บอกว่าขอเชิญ สมาชิกที่โบสถ์อาจารย์เนี่ยมาร่วมด้วย ผมว่าเอ๊ะโบสถ์ผมเนี่ยอยู่ในรอยต่อระหว่างเทศบาลกับอบตบ้านกาดนะครับที่โรงเรียนอนุบาลอาทิตย์เนี่ย เพราะว่าผมสมาชิกผมไม่ได้อยู่ในส่วนของเมืองโยมใต้แต่เจ้าหน้าที่บอกว่า เราอยากให้ พิพิธเป็นพิพิธ คนแม่เสลียง อันนี้คือสิ่งที่อยู่ในความคิดของผมนะครับไม่รู้ว่าท่านอื่นเป็นยังไงนะ พิพิธภัณฑ์แห่งนี้ เราคิดถึงก็ในความคิดเดิมก็คือว่าเป็นส่วนรับผิดชอบของเทศบาลเมืองโยมใต้นะครับ นั้นเมื่อเจ้าหน้าที่ได้ พูดประเด็นนี้ขึ้นมาผมอยากให้เนี่ยเป็นแนวคิดที่ว่าจะทำยังไงให้ คนแม่เสลียงหรือว่าในส่วนของหลายอำเภอนะครับที่จะได้มีมุมมองเมื่อได้ยินคำว่าพิพิธภัณฑ์เนี่ยจะทำยังไงว่าเขาจะมามีส่วนร่วมนะครับก็จะเกิดความยั่งยืนเพราะอย่างนั้นก็ทุกคนก็จะคิดแต่มุมแคบว่าพิพิธภัณฑ์แห่งนี้เป็นของเมืองโยมใต้ ทุกอย่างก็แล้วแต่นายก และก็คนที่จะเข้ามาร่วมก็คือคนในเขตเทศบาลเมืองโยมใต้นะครับแต่ถ้าจะเกิดความยั่งยืนคือน่าจะต้องมีการเปิดประเด็นหรือว่าการที่จะดึงภาคส่วนต่างๆเข้ามามีส่วนร่วมนะครับในทุกภาคส่วนในทุกเทศบาลทุกอบตหรือว่าในเขตของอำเภอแม่ละน้อยนะครับอำเภอสบเมยและอำเภอแม่เสลียงเนี่ยก็คิดว่าจะมีความยั่งยืนไม่อย่างนั้นก็ทุกคนจะมองมุมแคบเหมือนที่ผมก็อยู่ในความคิดของผมไม่รู้ว่าท่านเป็นยังไงครับเพราะว่าที่นี่คือของเมืองโยมใต้แล้วแต่เมืองโยมใต้จะจัดการยังไงนะครับ
ท่านอาจารย์รู้สึกดีใจไหมที่ที่ได้รับเกียรติได้เชิญมาวันนี้ด้วยใช่ไหม <laughs> ขอเชิญท่านอาจารย์สง่าต่อครับ
แม่เสลียงเรานะฮะแม่เสลียงนะครับ เมืองแห่งวัฒนธรรม ก่อกำเนิดมาไม่ต่ำกว่าหกเจ็ดร้อยปีนะครับหลายท่านนะครับเป็นเกิดที่นี่นะครับก่อกำเนิดที่นี่หลายท่าน ก็วิถีชีวิตการนะครับก็มาปฏิบัติหน้าที่ที่นี่ นะครับหลายท่านก็เป็นคนที่นี่ไปแล้วเพราะคำว่าแม่แม่เสลียงหลายท่านก็มาอยู่ที่นี่เลยมีครอบมีครัวดังนั้นเราจะทำอย่างไรนะครับให้ เชื่อมโยงระหว่างเด็กรุ่นใหม่กับคนรุ่นเก่าเชื่อมโยงว่าให้เรา เป็นเจ้าของ พิพิธภัณฑ์แห่งนี้มีความรักมีความหวงแหนในแผ่นดินของเราในเมืองแม่ของเรานะครับโดยเฉพาะพิพิธภัณฑ์ซึ่งเป็นสิ่งที่เชิดหน้าชูตาของแม่เสลียงเรานะครับเดินทางมาจากเชียงใหม่ก็จะเห็นตั้งตระหง่านสวยงามมากเดินทางมาจากอำเภอแม่สอดจังหวัดตากเดี๋ยวนี้นักท่องเที่ยวนะฮะจะเห็นว่าเดินสายนะครับไม่ได้ย้อนกลับเดินวนนะครับมาจากจังหวัดตากก็จะผ่านตรงนี้เข้าอำเภออำเภอเมืองเข้าไปนะครับเขาก็จะมาตรงนี้เป็นจุดแรก ดังนั้นเราจะทำอย่างไรนะครับเพื่อให้เป็นที่ประทับใจของคนในท้องถิ่นและก็นักท่องเที่ยว อันดับแรกนะครับก่อนที่พิพิธภัณฑ์ตรงนี้จะเกิดขึ้นเป็นรูปธรรมเป็นห้องมีชีวิตจริงๆนะครับซึ่งที่ อันเก่าที่ยังไม่เกิดเหตุนะครับก็จะมีห้องต่างๆที่เราได้เกริ่นนำนะฮะตามที่ท่านปลัดได้พูดเมื่อกี้มีแม้กระทั่งห้องพ่อค้าชาวอินเดียนะครับมีหมด พี่น้องชาวกะเหรี่ยงละว้าละไทยใหญ่คนเมืองคนอะไรต่างๆจะมีในห้องสิบสามห้องนะครับเป็นวิถีชีวิตตั้งแต่เรื่องของ เครื่องแต่งกายเรื่องวิถีของความเป็นอยู่ เรื่องต่างๆนะครับนะฮะเรื่องอาหารการกินจะอยู่ตรงนี้นะครับและก็ตรงนี้เราจะผลักดันอย่างไรนะครับก็เราก็ต้องคงจะต้องช่วยกันทุกภาคส่วนนะครับทุกภาคส่วนเราอย่าไปคิดว่าเทศบาลเมืองยมใต้เป็นเจ้าของนะฮะคือท่านรับผิดชอบตรงนี้แต่ว่าความส่วนร่วมผมอยากจะให้ทุกท่านเป็นผู้ที่มีส่วนร่วมทั้งอำเภอแม่เสลียงของเรานะครับเราคุยกันนะครับหลายรอบว่าตรงนี้เราจะทำอย่างไรให้เกิดมีกิจกรรมอย่างเงี้ยอย่างน้อยเดือนละครั้งนะครับกิจกรรมอย่างเช่นอย่างเงี้ยมีกัดมั่วโคฮอมมีอะไรเกิดขึ้นนะครับเป็นสถานที่น่าชมน่าดูและสะอาดสะอ้านนะครับ ตรงนี้นะครับมีกัดมั่วโคฮอมเสร็จแล้วมันก็จะตามมาด้วยอาหารการกินวัฒนธรรมอาหารหลายๆอย่างเมื่อกี้เราจะเห็นนะครับมีโต๊ะเสเบือกมีข้าวเบอะมีอะไรขนมวงมีอะไร นะฮะนักเที่ยวเขามาเขาไม่รู้จักนะครับมาตรงนี้เขาจะถามนะว่าทำอะไรบ้าง นะฮะจุดเด่นของเราก็คือว่าทำการแต่งกาย หกเจ็ดชนเผ่าเนี่ยนะครับซึ่งเร็วๆนี้นะครับประเพณีออกบาเทศกาลออกภาษาบ้านเราเนี่ย เราจะเห็นการแต่งกายของแม่เสลียงเรานะครับเป็นที่ประทับใจของนักท่องเที่ยวเราและก็ส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนที่เชิดหน้าชูตาก็จะมาตรงนี้อีกส่วนหนึ่งนะครับ ในส่วนที่เราจะผลักดันให้เกิดเป็นรูปธรรมจริงนะผมว่ามันต้อง ทุกภาคส่วนนะครับตั้งแต่ชั้นล่างขึ้นไปก็คือชุมชนของเรานะครับเข้าไปสู่ระดับขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น นะฮะกำนันผู้ใหญ่บ้านแล้วก็เข้าหาทางอำเภอ นะครับแล้วก็ สูงขึ้นไปเราก็นำเสนอทางหน่วยงานใหญ่นะฮะคือผู้ว่าการจังหวัดของเรา เมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ ต้องขอบคุณโรงเรียนแม่เสลียงบริพัตรศึกษานะครับ ท่านได้เห็นความสำคัญตรงนี้ได้จัดโขนชุดใหญ่ นะครับชุดใหญ่จริงๆแสดงที่นี่ท่านมาเห็นแล้วนะฮะนะฮะหลายท่านเห็นแล้วขนลุกเลยนะครับ ท่านผู้ว่าการจังหวัดนั่งจนจบนะครับดูตรงนี้แหละจะเป็น สิ่งดึงดูดที่ท่านมาเห็นว่าเกิดประโยชน์จริงๆในพิพิธภัณฑ์ของเรานะครับหลายๆส่วนมามองเห็นแล้วและเห็นความสำคัญแล้วว่าจะต้องช่วยกันผลักดันตรงนี้นะครับ ในส่วนของสภาวัฒนธรรมอำเภอแม่เสลียงของเรา ก็มีส่วนหนึ่งนะครับซึ่งในนามคณะกรรมการของเราก็ได้นำเสนอในที่ประชุมของสภาวัฒนธรรมจังหวัดนะครับนะฮะซึ่งมีผมเป็นประธานสภาอำเภอก็นำเข้าไปส่วนหนึ่งและมีหลายๆส่วนนำเสนอผู้ว่านะฮะมีท่านราชันพเสนาท่านก็บุกเบิกในเรื่องของพิพิธภัณฑ์เป็นวัฒนธรรมเก่านะฮะอยากจะให้ทุกท่านมีส่วนร่วมแล้วก็ผลักดันทุกภาคส่วนนะครับอย่างเช่นในวันนี้เราก็มีการทำเวทีเสวนามีการทำประชาพิจารณ์นี่คือความต้องการอย่างแท้จริงของพี่น้องชาวแม่เสลียงเรานะครับยิ่งมากเท่าไหร่ก็จะเป็นแรงผลักดันให้เกิดขึ้นเร็วเท่านั้นนะครับก็อยากจะฝากตรงนี้ นะครับแล้วก็ช่วงเทศกาลออกพรรษานี้เราก็คงจะได้เห็นหลายๆอย่างเกิดขึ้นในแม่เสลียงเราตั้งแต่อันนี้ขออนุญาตนะครับตั้งแต่ตีสี่ที่ ท่านจะได้มองเห็นการตักบาตรที่ไม่เหมือนที่อื่นนะครับตรงนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งของที่ประดับโคมประดับอะไรต่างๆเรื่องราชวัตรเข้ามาตรงนี้นะครับแล้วเราก็จะเป็นเจ้าของบ้านที่ดีนะครับในการต้อนรับในการให้คำอธิบายในการเรื่องวัฒนธรรมให้คำตอบได้เขาถามมาเราสามารถตอบได้นะครับ แล้วเราได้มีการคุยกันหลายรอบนะครับในเรื่องนี้ว่าอยากจะให้องค์กรหรือให้แต่ละตำบลเป็นเจ้าภาพ จัดงานอย่างนี้นะครับอย่างเช่นกัดมั่วข้าวหอมเนี่ยถ้าจะมอบให้ทาง ทางเทศบาลเมืองยมใต้อย่างเดียวนะครับก็คงผมเห็นที่อื่น มีกรณีตัวอย่างแต่ละท้องถิ่นจะเป็นเจ้าภาพนะครับเดือนนี้ นะฮะเทศบาลนี้อบตนี้เป็นเจ้าภาพก็จะมีการนำสล้อซอซึงมาบรรเลงเพื่อการอนุรักษ์หรือมีดนตรีหรือมีการแสดงของเด็กๆเจ้าภาพนำมาเองนะครับเพราะงบประมาณแต่ละท้องถิ่นมีในมืออยู่แล้วนะครับเพียงแต่ท่านสนับสนุนตัวนี้ท่านดำเนินการตัวนี้มันเกิดขึ้นได้นะครับเดือนละสองครั้งหรือเดือนละครั้งมาตรงนี้นะครับเด็กๆก็จะได้มาแสดงมีเวทีแสดงนะครับแล้วก็มีแม่ค้ามีอะไรวัฒนธรรมเก่าๆอาหารนี่ก็จะได้มาดูมาชมกันอันนี้อยากจะให้เป็นทุกภาคส่วนเป็นเจ้าภาพ ร่วมกันนะครับเราจะไม่ให้เทศบาลเมืองยมใต้แห่งเดียวเราจะร่วมกันผนึกกำลังเพื่อพิพิธภัณฑ์ของเรานะครับให้เป็นรูปธรรมเป็นพิพิธภัณฑ์มีชีวิตอย่างจริงจังครับขอบคุณครับ
ท่านอาจารย์สง่านะครับขอเรียนเชิญท่านอาจารย์ทองทิพย์ครับ
ครับผม ก็การที่จะพัฒนาพิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะครับให้ เป็นพิพิธภัณฑ์ที่มีชีวิตแล้วก็มีความยั่งยืนครับผมก็มีแนวคิดนะครับที่สิ่งที่เราคิดร่วมกันนะครับมันจะสามารถที่จะ เกิดขึ้นเป็นไปได้นะครับก็คืออย่างแรกก็คืออย่างที่ทุกคนพูดก็คือว่าเราต้องมีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในทุกภาคส่วนที่เราจะต้องร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกัน ในการที่จะได้ขับเคลื่อน นิมิตตรงนี้ที่เรามีนิมิตร่วมกันที่อยากจะเห็นสิ่งนี้ที่จะมีการพัฒนานะครับเพื่อที่จะเป็น ที่เชิดหน้าชูตาของคนแม่เสรียงครับเราต้องร่วมมือกันทุกภาคส่วนนะครับที่จะเข้ามาร่วมกันนะครับ แล้วก็ส่วนที่สองนะครับคือการที่จะให้ สถานที่นี้มีชีวิตนะครับคือ มันจำเป็นต้องมีเจ้าภาพผมมันจำเป็นต้องมีเจ้าภาพคือคนที่รับผิดชอบ ถ้าไม่มีคนรับผิดชอบมันก็จะเป็นแบบนี้ก็คือว่าคือมันจะไม่มีใครที่จะมาดูแลอย่างเป็นระบบนะครับเพราะนั้นก็ต้องมีคนรับผิดชอบที่จะ บริหารนะครับดูแลสำหรับภารกิจตรงนี้นะครับอันที่สามก็คือว่าต้องมีการบริหารจัดการอย่างเป็นระบบนะครับก็คือว่าเราต้องบริหารแบบองค์รวมให้ที่นี่เป็นแหล่งศึกษาเรียนรู้วัฒนธรรม แล้วก็ เกี่ยวกับภาษาเกี่ยวกับเรื่องของ เป็นแหล่งที่จะเป็นให้ข้อมูลด้านการท่องเที่ยวคือมาที่นี่ทุกอย่างก็ให้มันจบทุกอย่างที่นี่คนก็จะรู้สึกประทับใจนะโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวที่มาที่นี่นะครับถ้าเรามีการบริหารจัดการอย่างเป็นระบบและอย่างเป็นองค์รวมเนี่ยก็ทุกอย่างมันก็จะตอบโจทย์ให้กับนักท่องเที่ยวนะครับ และประการที่สี่นะครับก็คืออยากจะให้ พิพิธภัณฑ์นี้นะครับคือมีการเปิดบริการทุกวัน หากว่าเราไม่มีการเปิดบริการทุกวันคิดว่าพิพิธภัณฑ์นี้จะมีชีวิตไม่ได้คืออย่างน้อยเนี่ยต้องมีเจ้าที่นะครับที่จะคอยที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยวที่มาไม่ใช่ว่ามาเพื่อถ่ายภาพอย่างเดียวแต่ว่ามันต้องมีคนต้อนรับมีฝ่ายต้อนรับในการที่จะได้แนะนำนักท่องเที่ยวเกี่ยวกับห้องเรียนรู้แต่ละที่นะครับก็แต่ละห้องแต่ละอย่างเพื่อที่จะให้ทั้งนักท่องเที่ยวแล้วก็นักเรียนนักศึกษาแล้วก็ประชาชนหรือว่าคนที่อยากจะมาเรียนรู้ในแหล่งเรียนรู้แห่งนี้ที่ว่าเราถือว่าผมถือว่าพิพิธภัณฑ์นี้มันจะเป็นหนังสือฉบับใหญ่ที่จะเปิดเผยเรื่องราวของแม่เสรียงนะครับถ้าหากว่าเราเปิดบริการทุกวันผมเชื่อว่าหนังสือเล่มนี้จะเป็นหนังสือที่มีชีวิตสำหรับนักท่องเที่ยวแล้วก็คนที่ได้เข้ามานะครับและก็ประการสุดท้ายสิ่งที่ผมอยากจะให้มีถ้าหากว่าอยากจะให้พิพิธภัณฑ์นี้มีชีวิตนะครับคือว่าเราต้องมีการจัดกิจกรรมอย่างต่อเนื่องนะครับเหมือนที่หลายหลายท่านได้แนะนำคือว่าต้องมีกิจกรรมอย่างต่อเนื่องเพื่อคนจะได้รู้ ได้เข้าใจแล้วก็จะได้ได้เห็นว่าตรงนี้เนี่ยคือเป็น เป็นสถานที่ของคนแม่เสรียงที่เราจะสามารถที่จะเปิดเผยเรื่องราวแล้วก็เสนอสิ่งดีของแม่เสรียงที่เรามีอยู่ให้กับคนทุกคนมีโอกาสได้เรียนรู้นะครับในในพิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะครับก็ถือว่าจะเป็นสิ่งที่ มีความสำคัญแล้วก็จะทำให้คนรู้จักแล้วก็ต้องมีการประชาสัมพันธ์ทางทาง เฟซบุ๊กผ่านทางไลน์ผ่านทาง ติ๊กต็อก ต่างๆเนาะก็คือว่าเพื่อให้นักท่องเที่ยวแล้วก็ประชาชนทั้งประเทศเนี่ยได้มีโอกาสได้มาคือถ้าเรามีการประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารที่ดีคนก็จะศึกษาแล้วก็เขาจะเข้ามาและมามาตรงจุดแล้วก็สามารถตอบโจทย์ได้คิดว่าถ้าว่าเรามีสิ่งนี้นะครับเพราะว่าพิพิธภัณฑ์นี้จะมีชีวิตแล้วก็เป็นที่ประทับใจของทุกคนนะครับที่ได้เข้ามาพบครับ มีเท่านี้ครับผม
ครับขอเรียนเชิญท่านนายกต่อเลยครับฝนเริ่มลงแล้ว
ครับ ในความยั่งยืนที่ผมอยากเห็น ในวันข้างหน้านะครับ อยากเห็นพิพิธภัณฑ์แม่เสลียงของเราเนี่ยมันเป็นหน้าเป็นตาให้กับจังหวัดแม่ฮ่องสอนเนาะ เหมือนหลายๆท่านที่ได้เอ่ยมาเมื่อกี้นะครับว่าพิพิธภัณฑ์แม่เสลียงเนี่ยจริงๆอ่ะ มันไม่ใช่พิพิธภัณฑ์ของเทศบาลตำบลเมืองยมใต้นะเพราะว่าจริงๆอ่ะมันเป็นหน้าเป็นตาของจังหวัดแม่ฮ่องสอนด้วยซ้ำถ้าเรามีการปรับปรุงมีการบริหารจัดการที่ดีอ่ะ มันขึ้นชื่อระดับประเทศเลยนะครับซึ่งจะเห็นได้ว่าในจังหวัดภาคเหนือนะมันมีน้อยที่ที่จะมีพิพิธภัณฑ์เหมือนแบบแม่เสลียงของเรานะครับซึ่งในความคาดหวังของ ผมนะฮะ ใน พื้นที่จุดนี้ เทศบาลเมืองเมืองยมใต้เป็นผู้ดูแลก็จริงฮะแต่ว่าการให้ความร่วมมือทุกภาคส่วนน่าจะต้องน่าจะต้องระดมความคิดเห็นให้ความร่วมมือเหมือนเหมือนที่หลายๆท่านได้เสนอความคิดเห็นนะครับเพราะว่าในบางครั้งงบประมาณก็เป็นตัวแปรนะฮะ ถ้ามีงบประมาณในการจัดการบริหารหรือว่าการปรับปรุงอาคารสถานที่ไม่ว่าจะเป็นภายในหรือว่าภายนอก ถ้ามีงบประมาณขับเคลื่อน สนับสนุนการขับเคลื่อนงานของตัวพิพิธภัณฑ์เนี่ยก็จะดำเนิน งานไปด้วยดีเนาะอันนี้ผมก็ฝาก หลายหลายภาคส่วนนะครับให้ ช่วยกันระดมความคิดเห็นแล้วก็ช่วยกันผลักดันไอพิพิธภัณฑ์ของเราอ่ะให้เป็นหน้าเป็นตาของแม่ฮ่องสอนนะครับซึ่งในส่วนของเทศบาลเมืองยมใต้ในฐานะผู้ดูแลหลักของพื้นที่ ก็ได้จัดสรรงบประมาณบางส่วนที่เกี่ยวกับการดูแลรักษา อันนี้อยู่แล้วครับแต่ว่าใน ตัวงบประมาณหลักๆที่ต้องพัฒนาปรับปรุงในตัวของไม่ว่าจะเป็นภายในและภายนอกมันก็ต้องใช้งบประมาณที่ค่อนข้างจะสูงเนาะเพราะฉะนั้นก็เป็นที่มาที่ไปที่ทำให้เกิดมีการระดมความคิดเห็นในเวทีเสวนาครั้งนี้ครับผมขอบคุณครับ
ครับก็คงจะขอบคุณทุกท่านเลยนะครับทั้งผู้ดำเนินการนะครับแล้วก็ทั้งผู้ร่วมอภิปรายนะครับ จริงๆแล้วเป็นความคิดเห็นที่ดีนะครับแล้วก็ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องก็คงจะนำแนวทางนี้ไปสู่การปฏิบัติเพื่อให้พิพิธภัณฑ์นั้นเป็นที่ถูกตาต้องใจของพวกเราทุกคนในโอกาสนี้ขอขอบคุณท่านแขกผู้มีเกียรติท่านนายอำเภอขอบคุณท่านทุกท่านนะครับเป็นโอกาสอย่างสูงขอปิดเวทีเสวนาขอบคุณครับผม